สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับสอสำราญดี channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของราคาดินนะครับ ของแต่ละหมู่บ้านนะครับทำไมถึงเท ราคาไม่เหมือนกันนะครับ บางครั้งนะเทหมู่บ้านเดียวกันนะครับแต่ราคาไม่เหมือนกันนะครับ ก็ เอฟ ซี หลายท่านนะครับสอบถามมาแล้วก็ลูกค้าหลายท่านนะที่ถามผมมาว่าเอ้ย ทำไมทีมงานนั้นถูกจังทีมงานนี้แพงจัง นะครับทีมนั้นทีมงานนั้นใส่น้อยทีมงานนั้นใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมวันนี้นะครับผมจะมาไขข้อข้องใจนะครับก็คือนะครับหนึ่งนะครับ ที่เรา อ่าเทนะครับราคาดินไม่เท่ากันนะครับก็คือหนึ่งต้นทุนของเรานะครับไม่เท่ากันนะครับต้นทุนคืออะไร ต้นทุนคือหนึ่งครับ ดินนะครับ บางที่นะครับต้องซื้อนะครับ สิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่นะครับบางที่นะ ขอย้ำว่าเป็นบางที่นะครับบางทีมงานเขาอาจจะไม่ได้ซื้อดินนะครับเขาขุดดินของตัวเองหรือว่าคนรู้จักนะครับอาจจะซื้อแต่ว่าซื้อถูกกว่าของเราหรือว่าของทีมงานอื่นนะครับ ก็ทำให้ ราคาดินก็ไม่สูงมากนักนะครับ ในราคาที่เทนะครับสมมุติว่าหมู่บ้านนี้นะเทสองร้อยห้าสิบนะครับเขาก็จะเหลือเยอะนะเพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อดินเขาก็จะเหลือเต็มๆนะครับแล้วก็สองนะครับ ในหน้านะครับถ้าบ้านไหนนะครับ ต้องมีในหน้าในหน้าคือใครในหน้าคือผู้ที่ หา ที่เทดินนะครับหรือว่าหาที่ขุดดินให้นะครับ บางคนเขาคิด เที่ยวละสิบบาทนะครับเที่ยวละสิบบาทนะครับบางคนเขาคิดเป็นร้อยละนะครับก็บางคนก็เที่ยวละยี่สิบบาทสามสิบบาทแล้วแต่เรียกว่า คุยกับเท่าแก่นะครับตัวนี้นะครับ ราคาไม่เหมือนกันนี่ครับคือต้นทุนต้นอันที่สองนะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับ ไมโครครับไมโคร นะครับตัวนี้ก็คือ ตัวสำคัญเหมือนกันนะครับ เราวิ่งถูกได้นะครับถ้าไมโคร ลด ค่าตักให้เรานะครับบางเจ้านะ หนึ่งร้อยบาทนะครับต่อค่าตักหนึ่งเที่ยวนะครับบางเจ้าก็แปดสิบบาท เก้าสิบบาทก็แล้วแต่นะครับบางเจ้าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ อันนี้คือความจริงนะครับ สำหรับต้นทุนนะครับ ทีนี้หักลบกลบแล้วนะครับ รถดำนะครับเราก็เหลือไม่กี่บาทนะครับ ทีนี้พอบวกระยะทางนะครับ ระยะทางหนึ่งนะครับถ้าระยะทางไกลนะครับ มันก็ไม่เหลือนะครับเราก็ต้องบวกเพิ่มนะครับจากสองร้อยห้าสิบก็เป็นสองร้อยเจ็ดสิบ เพื่อที่จะให้รถดำอยู่ได้นะครับถ้ารถแมคโครเขาลดให้รถกระตักมาช่วยนะครับเหมือนว่า ระยะทางไปกลับหนึ่งกิโลนะครับให้รถดำเหลือร้อยหนึ่งนะครับถ้ารถดำคิดว่ามันไกลเกินไปนะครับก็บอกว่าขอให้ช่วยหน่อยรถดำถ้าแมคโครลด ลงค่าตักให้หรือว่าในหน้าลด อ่าค่าในหน้าเหลือจากยี่สิบบาทเหลือสิบบาท หรือว่าค่าดินนะครับลดจากสิบบาทอ่าจากยี่สิบบาทเหลือสิบบาท หรือว่าเหลือห้าบาทนะครับ เราก็ไปกันได้นะครับ นี่ครับคือปัจจัยว่าทำไม นะครับ ค่าดินโอ้ค่าดินค่าดินที่เท ของแต่ละหมู่บ้านถึงราคาไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งหลักๆเลยก็คือ อ่าดินมีค่าใช้จ่ายนะครับณทุกวันนี้นะ อาจจะมีฟรีบ้างนะครับ บางพื้นที่บางเขตนะครับ บางเขตก็ สูงขึ้นไปถึง อ่าเที่ยวละห้าสิบบาทเลยนะ หรือในเขตตัวอำเภอหรือในเขตตัวจังหวัดนะครับ ในเขตที่เรียกว่าอ่าจังหวัดสำคัญสำคัญนะ ได้ยินข่าวนะ ว่า มีขายเป็นร้อยอ่ะสองร้อยอ่ะ ขายดินนะครับ ต่อเที่ยวนะ เพราะฉะนั้นค่าดินเราก็ต้องอัพนะครับ อัพขึ้นนะครับ แล้วก็ตามระยะทางของเราก็มีส่วนด้วยเหมือนกันนะครับ ระยะทางนะครับ เขามีดินใกล้นะครับ อ่า ประมาณว่าเทหมู่บ้านเออ่านี้นะครับสองร้อยสิบเขาวิ่งระยะทาง อ่าไปกับสองโลนะครับ อย่างเงี้ยเขามีดินใกล้นะครับเขาก็อยู่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าทีมงานอื่นนะครับ มีดินที่ไกลขึ้นนะครับ จะวิ่งราคาเท่าเขา มันก็วิ่งยากนะ แทบจะไม่เหลืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเพิ่มค่าตักเพิ่มค่าเที่ยวขึ้นนะครับ จากสองร้อยห้าสิบ ที่เจ้าอื่นมาทำไว้ เราก็ต้องขึ้นเป็นสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ หรือสามร้อยอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับคือเหตุผลว่าทำไม ถึง เทดินหมู่บ้านเดียวกันนะครับ แต่ราคาไม่เหมือนกันนะครับ ครับ ก็วันนี้ก็มาไขข้อข้องใจนะครับ ก็มีอะไรข้องใจยังไงก็ครับ ก็ สอบถามได้นะครับพวกผม ทีมงานนะครับ พร้อมให้ไขข้อข้องใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ